ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ต่อไป โอเค
บ้าพลังบ้าพลัง
ไปรุ่นไฟแรง
ฮะมันขาดคันนึงนี่ไม่รู้น้องเราอ่ะ
โอเคครับ ร่องแรกพอได้เล่นกันพอได้ออกกำลังกายได้ใช้ของ ผ่านไปแล้วครับ ที่เหลือก็ เรื่อยๆครับแล้วแต่สถานการณ์ข้างหน้า
เรียนไถที่จังหวัดอะไร
ไม่ต้อง
เผื่อแต่ระวัง
ล็อกเอาไว้ เอาใส่อย่างงี้เลยโจ้เอาคล่อมตรงกระจกอ่ะ ล็อกไปเลย เป็นไงบ้างครับนั่งรอ เสียวไหม ไม่เสียวเลย <laughs> โอเค เราจะ ไปกันต่อครับ
เยี่ยวแตกเลยเฮ้ย